The rains of summer and winter's night,
It was
Allah gave us the word.
the air we breathe.
นี่เหรอ
The rain.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
โอ้
อืมพี่กุจริงนี่ความจำดีไหมครับเนี่ย
ย ดีสิครับ
อืมอย่างนี้เราต้องทักอ่าพี่บุครีก่อนเลยดีกว่า
พี่บุคอรีเหรอครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ฮะ
ครับ
กูจิงพี่ลิงกิตและพี่หิมะสบายกันดีนะครับ
อืมดุลิลละครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ฮัมดุลิลละห์ครับในวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการบ่าวตัวน้อยในรูปแบบการจัดรายการแบบสดนะครับ
ครับ
อ่
หลังจาก
ครับ
า
ที่ห่างหายกันมาเกือบสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเมื่อวันพุธเนี่ยพี่บุคลีก็เริ่มออกเดินทางที่จะไปเยี่ยมเยียนนะครับพี่น้อง
อืม
ที่ไหนเอ่ยอ๋อ
ชาวจังหวัดยะลาแล้ว อ่านะครับวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นรายการบันทึกเทปไปนะครับส่วนวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพี่บุคลีไม่สามารถมาร่วมรายการได้ต้องขอรับน้องๆจริงๆเลย
อืม ครับ
ทำไมล่ะครับ
อ่านะครับมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับทั้งยานพาหนะที่ใช้ในการขับขี่ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถบังคับได้เลยหากเราไม่ให้การช่วยเหลือ
หมายถึงเราจะเลี้ยวไม่ได้เหรอครับหรือ
อ่านะครับมีปัญหานิดหน่อย อ่า ทั้งเลี้ยวไม่ได้ทั้งเครื่องมีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะครับด้วยกับการช่วยเหลือของเราทั้งสิ้นเลยดังนั้นพี่กูจิงพี่ลิงกิตและ
อืม
ครับ
พี่หิมาสลองนึกดูนะครับว่าช่วงเวลาที่เราขับรถเนี่ยทำไมมีถึงมีแบบอย่างท่านนบีจากท่านนบีนะครับให้เรานั้นได้กล่าวดูอาขึ้น
ครับ
อ๋อ
ยานพาหนะ
ใช่ยานพาหนะ
อ่าเพราะในเนื้อหาสาระของดูอาเนี่ยนะครับมันระบุไปด้วยเรื่องของการที่เราเนี่ยวะมากุนนาละฮูมุกรินีนเราไม่สามารถที่จะควบคุมรถได้เลย อ่าวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุน
นะ
ครับ
กอลิบูนและเรานั้นจะต้องกลับคืนสู่พระเจ้าของเราอย่างแน่นอนเป็นการเตือนสติถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยเท่ากับว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่เตือนสติตัวเองแล้วว่าเรายังไงก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์จะกลับอยู่ในสภาพที่
อืม
ครับ
เราอยู่บนยานพาหนะหรือจะกลับในสภาพใดก็ตามเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบทรำลึกที่เราจะต้องกล่าวเป็นประจำนะครับที่เรานั้นได้ก้าวขึ้นยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นจักรยานเล็กๆเนี่ยน้องๆอาจจะมองว่าเอ๊ะจักรยานเล็กๆเนี่ยยังไม่ต้องกล่าวก็ได้ไม่ใช่นะครับอะไรที่เป็นยานพาหนะทั้งหมดเลยจะเป็นการขี่พี่หิมะการขี่พี่กูจิงพี่ลิงกิตอะไรก็ตามที่เป็น
กูจริงครับ
ครับ
ยานพาหนะนะครับเราก็ต้องกล่าวด้วยเอาละครับตอนนี้มีสายสดสายแรกเข้ามาแล้วอ่านะครับไวมากเลยยังไม่ได้บอกชื่อตอนของเราเลย
มีมาแล้วเหรอครับเนี่ย เชิญเลยครับ
ชื่อตอนของเราในวันนี้ชื่อตอนว่าสองสิ่งที่ถูกหลงลืมอ่านะครับรับสายสดก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอารมณ์ดีมากเลยครับชื่ออะไรครับคนเก่งชื่ออะไรครับ
ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องสุไลคอค่ะ
น้องสุไลคอสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับงานที่ยะลาเป็นไงมั่งครับคนเยอะมากมายเลยใช่ไหมครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ไม่ได้ไปค่ะ พอดีฝนมันฝนตกมากค่ะ
<laughs> น้องสไลคอไม่ได้ไป อ๋อครับน้องสไลคออยู่ที่ไหนอะครับทำไมถึงไม่ได้ไปอะครับ
อืม
หนูอยู่ลำเปาค่ะอยู่ที่ลำไผ่
อยู่ที่ไหนนะครับ
ลำเปา
ลำไผ่ค่ะ
ลำไผ่
ลำไพ ใช่ไหมครับ ลำไพนี่อยู่ในจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลาจริงๆแล้วสงขลากับยะลาเนี่ยก็พอที่จะไปมาหากันได้แต่เนื่องจากฝนตกหนักใช่ไหมครับ
อ๋อสงขลา ฝนตกนะครับ
ค่ะ
เลยไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมกันน่าเสียดายจังเลยครับเพราะว่าพี่คอรีเนี่ยจะเอาบรรยากาศมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเจอน้องคนไหนบ้างอ่าไม่เป็นไรน้องสเลคอไม่เจอไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับน้องสเลคอก็คอยติดตามผลงานของเราทางโทรทัศน์ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ บอก ค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอรายการสดกันหลายวันคิดถึงกันหรือเปล่าน้องสเลคอ
คิดถึงมากโทรไป
คิดถึงมากเลยครับ
เทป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 เลยที่คิดถึงเทป
เทปเทปเลยเหรอครับ
โทรไปก็เทปเทปเทปอย่างเดียวเลยมาอัพน้องสไลคอและน้องๆคนอื่น
อ่า
มาอัพด้วยนะครับ
ด้วยเลย มาอัพมากๆเลยนะครับวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะเทปอีกแล้วแต่ไม่ได้ครับขาดไปนานแล้วต้องมาให้ได้เลยนะครับเอาละครับน้องสไลคอครับวันนี้เราพูดคุยถึงสองสิ่งครับที่ถูกหลงลืมน้องสไลคอก่อนที่เราจะนำเสนอตัวบทเนี่ยน้องสไลคอคุ้นๆหรือเปล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้เหมือนเป็นการตักเตือนกับพวกเราเอาไว้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหลงลืมสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์มอบให้น้องสไลคอนึกถึงอะไรครับเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบลืมสองสิ่งครับ
ครับ อืม
ละหมาดค่ะ
ละหมาดแล้วก็อะไรอีกครับ
อืม
อืม อ่านอัลกุรอาน
ทำ
อ่านอัลกุรอานสองสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะ
อืม
โอ้โห
หลงลืมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมุสลิมนะครับ
ครับ
หมายถึงมนุษย์ทั่วๆไปอ่าน้องสไลคอลองนึกใหม่ครั้งก็ได้ครับมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยมักจะหลงลืมมีอยู่สองสองประการสองสิ่งด้วยกันนะครับ
อ๋อ อืม
เนี้ยมัดหรือเปล่าเอ่ย
อ่านั่นแหละเป็นเนี้ยมาเริ่มต้นด้วยกับเนี้ยมาแล้วกันน้องสไลคอจะได้นึกออกเนี้ยมาตานเนี้ยมาตานแปลว่า
เนี่ยมาแปลว่า
อื
สองเนี้ยมาสองความโปรดปราน
ม อืม
อืมนึกไม่ออกจริงๆค่ะ
นึกไม่ออกจริงๆไม่เป็นไรน้องสไลคอเดี๋ยวยังไงรอดูเฉลยแล้วกันนะครับ
ลมหายใจหรือเปล่าลมหายใจฮะ
เอาพี่ลิงกิตเดาถึงลมหายใจถ้ามนุษย์ลืมหายใจเนี่ยตายแล้วแหละพี่ลิงกิต
ใช่เปล่า
ไม่ลืมหรอก
ไม่ลืมนะครับว่าลมหายใจยังไงเราต้องหายใจกันทุกวันอยู่แล้วเอาขอบคุณน้องสไลคอมากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูฟัง
ลืมหายใจ
ลืมว่าใคร
ครับ
บังบุคอรี
ให้มา
ว่ายังไงครับน้องสไลคอครับ
ค่ะ เอ่อเบอร์เอ็ม บังบุคอรี
ครับ
บังบุคอรีเคยมาจังหวัดสงขลา
เคยไปสิครับจังหวัดสงขลานะครับ White Channel ก็เคยไปจัดกิจกรรมที่จังหวัดสงขลา
ที่
ครับ
ด้วย
นะคะ
อะไรนะครับ
ที่ ที่ไหนอะคะ
ที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาครับน้องสเลคอเคยแวะไปหรือเปล่าครับ
อืมไม่ทราบแต่ว่าบังบุคอรีมาบรรยายที่บ้านหนูฟัง
ครับ ได้เลยได้เลย
ตอนตอนที่หนูอยากไปที่
ครับ
ที่ อะไรลาดช้างเผือกตอนนั้นหนูจะไปดูว่าบุคอรี แต่ว่าไม่ไป
อ๋อครับ ไม่ได้ไปเสียดายจังเลยนะครับเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเนี่ยคงได้เจอกันแน่ๆเลยตอนนี้ก็ขอดุอาให้ได้เจอกันก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้พี่บุคอรีไม่ค่อยสบายด้วยนะครับเนื่องจากเออได้ได้เดินทางไปแล้วก็ไปขาพลิกนะครับหนักเลยนะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่สามารถยืนละหมาดได้เลยหนึ่งวันเต็มๆอัลลอฮ์ช่วยเหลือนะครับให้ฟื้นตัวไวด้วยครับขอบคุณน้องสุไลคอมมากเลยยังไงโอกาสหน้าโทรมาร่วมสนุกกันอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับญะซากิลลอฮุคอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา
นะ
วะอะลัย
ตุฮ์
ครับ
กุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมจบไปนะครับสายแรกกับน้องสุไลคอ
ครับ
อะไรครับ
โทรมาแบบว่าตั้งแต่ยังไม่เข้ารายการเลยนะครับเพราะว่าน้องสุไลคอจะรู้ว่าถ้าโทรมาช่วงรายการเนี่ยสายอาจจะซ้อนกันแล้วโทรติดยากมากพี่กูจริงพี่หิมะและพี่ลิงกิตครับพี่คอดี
ครับ
ครับ
เฉลยเหมือนเป็นการเกริ่นเกริ่นเฉลยกับน้องๆไปแล้วว่ามีสองความโปรดปรานเนี่ยมาตานสองความโปรดปรานที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะหลงลืมเนี่ยพี่กูจริงพี่หิมะพี่ลิงกิตเดาออกหรือเปล่า
อืม ครับ คืออะไรเอ่ย ลมหายใจครับ
ลมหายใจเดาเหมือนพี่ลิงกิตเลย
ลืมว่า หมายถึงว่าลืมว่าใครให้ลมหายใจมา
อ๋อ
อ๋อลืมว่าใครให้ลมหายใจ
เอ๊
ใครให้มาเนา
มันอาจจะดูน่า
ะ
ะ
น่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับเนื้อหาสาระที่อยากจะมานำฝากกับน้องๆเนี่ยเป็นสิ่งที่
เอ๊ะ ครับ
ครับ
ประสบกับตัวของพี่บุคลีเองด้วยและพี่บุคลีเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็จะประสบกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับเอาละครับไปดูที่หน้าจอกันเลยขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้ว
อื ม ครับ
แล้วเหรอครับ
พี่กูจริงพี่ลิงกิตพี่มาร์ทลองมองดูสินะเห็นหรือเปล่าตัวอาจจะเล็กไปนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาอ่านตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆทางบ้านอย่าลืมอ่านตามไปพร้อมๆกันด้วยนะครับอ่าเนียมาตาน
เห็นครับ โอ้โห เนียมาตาน
เนี่ยมาตัน
มักบูนุน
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 ฟีฮิมา
ฟีฮิมา
ฟีมา
กะซีรุน
กะซี
กะซีรุน
มินันนาส
รุน มินันนาส
มินันนาส
อัสซิฮะตุ
อัสซิฮะตุ
อัสฮะตุ
วัลฟารอกุ
วัลฟะรอฮุ
วันฟารอฮู
อ่านะครับเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบเนียมาตาน
เนียมาตาน
เนี่ยมาตัน
มักบูนุน
มักบู
มักบูนุน
ฟีฮิมา
นุน
ฟีฮิมา
ฟีฮิมา
กะซีรุนมินันนาส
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 อัสซิฮะ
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 วัลฟารอก
วัลฟะรอ
วันฟารอ
อ่าพอจะคุ้นคำไหนบ้างเนี่ยมาตันมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุนมินันนาสอัสซิฮะตุวัลฟารอกคุ้นคำไหนบ้างครับ
ครับ
เนี่ยมัน
เนี่ยมัดใช่ไหมครับเนี่ยมัด
แล้วก็ฟรี
ฟรีด้วยฟรีก็คือไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับ
ฟรี ไม่ใช่
เป็นเนี่ยมัดที่ไม่เสียตังค์อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่จริงลิงกิตไม่ใช่นะครับเนี่ยมาตานนะครับความหมายชัดๆเลยเนี่ยมัดคือความ
ใช่ครับอืม
โปรดปราน
โปรดปรานเนี่ยมาตานเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับเนี่ยคำใดก็ตามที่มันลงท้ายด้วยกับคำว่าอานอานเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีความหมายแปลว่าสอง
ครับ อืม
อ่าเช่นอะไรบ้างครับเช่นอะไรบ้างอ่าเช่นคำว่าเนี้ยมะเนี่ยถ้าเนี้ยมะหนึ่งอันเนี่ยก็เป็นเนี้ยมาตุนใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเนี้ยมันเนี้ยมะสองอันก็เป็นเนี้ยมาตานหรือถ้าเป็นรอห์มะรอห์มะเดียวความโปรดปรานเดียวก็รอห์มาตุนถ้าสองความโปรดปรานก็รอห์มาตานนี่คือวิธีการง่ายๆในการที่จะทำศัพท์นะครับที่เป็นหนึ่งเนี่ยให้กลายเป็นสองได้มุฮัมมัดุนมุฮัมมัดาน
อัด ครับ แล้ว
อ่านะครับกูจิงงุนกูจิงงานอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ไม่ใช่ภาษาอาหรับนะครับ
แล้วอินนัสครับ
อะไรนะครับ
อินนัสครับ
อินนัสแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรครับ
อินนัสหมายถึงว่าจะให้เป็นสองสองคนเหรอครับ
ครับ
มนุษย์
อินนัสหรืออินซาน
ในเนี่ยครับอินนัส
อ๋อเนี่ยมาตันมักบุนฟีมา กะซีรุมินันนัส
อ๋อมินันนัส
อ่านัสแปลว่ามนุษย์หลายๆคนนะครับเอามาดูความหมายทีละคำเลยแล้วกันเนี่ยมาตานแปลว่าความโปรดปรานสองความโปรดปรานนะครับ
อ๋อ ครับ
เออมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสเป็นที่หลงลืมส่วนใหญ่ของหมู่มนุษย์
ครับ
อ่าหมายถึงว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะหลงลืมความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาเป็นสองสิ่งดังกล่าวนี้นะครับคืออะไรบ้างครับอัสเซียฮะ
อืม
อัส
อัส
อาจจะ
ซิฮะ
เซียฮะเนี่ยแปลว่าสุขภาพที่ดี
อัสซิฮะ
อื
วัลฟารอกแล้วก็แปลว่าเวลาว่าง
ม อืม
หมายความว่าสุขภาพที่ดีและเวลาว่างส่วนใหญ่ครับพี่กูจิงพี่ลิงกิตพี่มาร์ทรวมถึงน้องๆที่กำลังติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยทางบ้านเนี่ยเออมนุษย์ส่วนใหญ่จะหลงลืมจริงๆพอเวลามีมีสุขภาพที่ดีมีเวลาว่างเยอะๆเนี่ยเขาก็มักจะเอาไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิดการขอบคุณต่ออัลลอฮ์
ครับ ไร้สาระ
ครับ
อ่านะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ
อะลัยฮิวะซัลลัม
มาเตือนกับพวกเราว่ามนุษย์เนี่ยมักจะปล่อยให้มันสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์
ครับ
ดังนั้นพวกเราครับพี่กูจิงพี่หิมาสพี่ลิงกิตครับและน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านครับให้เรานั้นได้ใช้ส่วนที่เป็นสุขภาพและเวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อืมครับ
อ่าพี่กูจิงพี่หิมาสและพี่ลิงกิตจะใช้เวลาว่างในการทำอะไรและใช้สุขภาพที่ดีในการทำอะไรให้ได้มากที่สุดนะครับอืมลองนึกดูสิถ้าหากว่าพี่กูจิงพี่หิมาสพี่ลิงกิตมีเวลาว่างๆเยอะๆเนี่ย
ถ้ากูจริงถ้ากูจริงแข็งแรงนะครับกูจริงจะเวลาเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นครับ
อืมเช่นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดน้ำท่วมอยู่ที่พม่าใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วครับ
ครับ อ๋อแล้วพี่กูจิงจะช่วยเหลือยังไงอะครับ
อ่าถ้ามีกำลังก็ลงไปเลยครับ
อ่าลงไปไหนครับ
ลงไปว่ายน้ำครับ
<laughs> ไปว่ายน้ำทำไมเหรอพี่กูจิงแล้วจะไปช่วยอะไรเขาบ้างอะครับเอาเอาเป็นว่าถ้าพี่กูจิงมีเวลามีกำลังใช่ไหมครับก็จะใช้กำลังในการที่จะให้การช่วยเหลือกับพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนพี่หิมาสพี่ลิงกิตล่ะครับตอบห้ามซ้ำนะครับถ้าหากว่ามี
ครับ ใช่ครับกำลัง ครับ
อืม
เวลาว่างหรือว่ามีสุขภาพที่ดีเนี่ยพี่ลิงกิตกับพี่หิมาสจะทำอะไรดีครับ
ก็ทำความสะอาดบ้านครับ
ทำความสะอาดบ้าน
หรือมัสยิดก็ได้นะ
ถางหญ้าครับ
ถางหญ้าด้วยอ่าพี่กูจิงบอกว่าไงนะครับ
ทำถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ไปช่วยทำความสะอาดมัสยิดครับน่าจะดี
โอ้มาชาอัลลอฮ์
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับเพราะว่ามัสยิดส่วนใหญ่เนี่ยคนมาละหมาดกันแต่คน่
ใช
ครับ
ที่จะดูแลเรื่องความสะอาดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับงั้นก็เป็นส่วนที่สามารถช่วยเหลือกันได้
น้อยมากเลยครับ แต่ลิงกิตไปเลยนะครับ
เยี่ยมไปเลยเอ้าแล้วพี่หิมัสล่ะพี่หิมัส
พี่หิมะจะดูแลพ่อแม่ของหิมะนะครับ
โอ้แสดงว่าพี่หิมัสถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีไม่มีเวลาว่างนี่จะไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เหรอครับพี่หิมัส
ก็ต้องเอ่อทำให้ดีที่สุดครับ
<laughs> พี่หิมัสไปไม่ถูกเลยนะครับจริงๆแล้วต้องดูแลอยู่แล้ว
ครับ
อ่านะครับคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยนะครับจะเป็น
ใช่ดูแล
ไม่
บุคคลที่
ดีกว่าเดิมนะครับ
ไม่ควรละเลยไปมา
อ่าไม่ควรละเลยเลยแล้วถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่มีเวลาว่างก็ต้องแบ่งเวลาว่างให้ได้
ใช่
นะครับในการ
ต้องให้ได้ครับ
ครับ
ที่จะให้ช่วยเหลือให้การช่วยเหลือ
มันเป็นสิ่งที่วาญิบใช่ไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่เลยนะครับในการสร้างความพอใจให้กับคุณแม่ก็เท่ากับการสร้างความพอใจกับพระเจ้าของเราด้วยดังนั้นใครที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจเนี่ยนะครับ
อื ม อืม ครับ
อัลลอฮ์ก็จะเสียใจด้วยใครทำให้คุณพ่อคุณแม่โกรธอัลลอฮ์ก็จะโกรธด้วย
ม อืม
ครับ
อ่าดังนั้นก็ต้องดูนะครับว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่ใช้เวลาว่างกับใช้สุขภาพที่ดีไปในหนทางใดบ้างก็ในที่มานำเสนอหะดีษบทนี้จริงๆแล้วต่อเนื่องเลยพี่ลิงกิตพี่กูจิงพี่มาร์ทจำได้หรือเปล่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเอ่อสี่ประการห้าประการด้วยกันที่บ่าวจะต้องถูกถาม
ครับ อืม
โอ
ในวันสุดท้า
อืม
้จำไม่ได้ครับ
ยจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรบ้างจำได้หรือเปล่า
จำได้หรือเปล่าครับ
คำถามคำถามแรกเลยนะครับก็คืออันอุมรีฮีฟีมาอัฟนาหูจากอายุขัยของเขาว่าเขานั้นได้ใช้ไปในทางใดบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วได้ถามถึงชาบาบถามถึงวัยรุ่นเยาวชนด้วยว่าได้หมดไปในทางใดและประการต่อมาก็ถามถึงเรื่องของเงิน ว่าใช้จ่ายยังไงนะครับว่ารับมายังไงและจ่ายไปยังไงนะครับแล้วก็ได้ถามถึงเรื่องของความรู้อีกต่างหากว่าเรารู้อะไรและเราทำอะไรไปบ้างในความรู้ของพวกเรานะครับในวันนี้ก็เลยมาเสริมอีกสองสิ่งนะครับที่เป็นเนี้ยมา
ครับ ครับ
อ๋อ
ตานเป็นความโปรดปรานอีกสองประการนะครับ
ก็ครบห้าอย่างแล้ว
ก็เป็นความโปรดปรานที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะหลงลืมจริงๆใช่ไหมพี่ลิงกิตครับ
ครับ
ครับ
สุขภาพกับเวลาว่างใช่ไหม
อ่าแล้วอยากจะบอกกับน้องๆยังไงดีว่าน้องๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมีเวลาว่างเยอะนะครับเยอะกว่าคุณพ่อคุณแม่เยอะกว่าคุณปู่คุณตาคุณป้าตาน้าอานะครับเพราะว่าแต่ละคนถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบเยอะกว่าเด็กๆใช่ไหมครับแล้วจะแนะนำยังไงกับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยให้เป็นเบ่าตัวน้อยที่ไม่ละเลยสองสิ่งที่เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์แนะนำยังไงดีครับ
ครับ จริงๆแล้วพี่พี่กูจริงคิดว่าห้าประการเนี่ยนะมันใช้ด้วยกันในเวลาเดียวกันได้หมดเลยนะครับอย่างเช่น
อืมยังไงอะครับ
มีเวลาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเป็นชาบับด้วยใช่ไหมครับ
อืมครับ
แล้วมีความรู้ถ้ามีความรู้มีความคิดก็คิดให้มันสร้างสรรค์แล้ว
ทำยังไงครับแล้วจะต้องทำยังไงต่อพี่กุจิง
ก็ทำไงก็ได้ให้มันให้มันมีความเอ่อไม่ใช่ให้เราคนเดียวฮะแต่ว่าให้คนอื่นได้รับจากเราด้วยอะครับ
โอ้หมายความว่าเอาให้คุ้มค่ามากที่สุดเลย
มันจะ ใช่ครับ
อืม
อ่าเยี่ยมไปเลยพี่กุจิงครับเอาแล้วพี่ลิงกิตกับพี่หิมะมีอะไรจะแนะนำกับน้องๆบ้างล่ะครับ
อืม ปีนี้เอ่ออยากจะแนะนำน้องๆว่าเวลาที่พ่อแม่ทำอะไรที่บ้านก็ฝึกทำไปด้วยพร้อมๆกับพ่อแม่นะครับ
อา
แล้วก็ช่วยเหลือด้วยใช่ไหมค่รับ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ล้างจานอยู่แล้วก็ไปช่วยล้างจานด้วย
ใช่ครับ
อาจ
ครับ
นิดๆหน่อยๆ
จะแตกไปบ้างไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมโอ้เยี่ยมไปเลยพี่ลิงกิตต้องการให้มีความผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่และพี่หิมะล่ะครับ
พี่หิมะก็อืม
ยังไงดีพี่มัดยังไงดีเอาไปโรงเรียนแล้วกันไปโรงเรียนน่าจะมีเวลาว่างบ้างพี่มัดที่โรงเรียนที่โรงเรียนจะแนะนำเด็กๆยังไงดีให้ใช้เวลาว่างกับสุขภาพที่ดีให้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม ใช่ครับ ครับ ก็
ช่วยเหลือเพื่อน
เวลา ใช่ครับเวลาพักกลางวันก็อย่าวิ่งเล่นมากนะครับจะได้
อ่าให้วิ่งเล่นน้อยหน่อย
ครับครับ
อ้าว
แล้วก็กินให้เยอะใช่ไหมครับ
จะได้ไม่ล้ม กินเยอะๆอ้าว
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่นะครับก็นะครับจริงๆแล้วนะครับที่คนอยากจะแนะนำเนี่ยไม่ยากเลยนะครับให้เรานั้นได้ดูว่าตอนนี้เราสุขภาพเป็นยังไง
ครับ
ถ้าหากว่าเราสุขภาพแข็งแรงนะครับทำยังไงให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอบคุณอัลลอฮ์
อืม อืม
สุขภาพแข็งแรงให้ละหมาดเยอะๆนะครับให้ทำการเขาเรียกว่าใช้สุขภาพของเรานั้นไปในการเสียสละในหนทางของเราเยอะๆนะครับน้องๆบางคนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเด็กที่ตัวใหญ่หน่อย
ครับ อืม
อ่านะครับมีอะไรที่สามารถที่จะช่วยหยิบจับได้ให้กับที่บ้านนะครับหรือว่าทางมัสยิดก็ตามหรือว่าทางโรงเรียนเนี่ยเวลาเขาจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้หลายๆโรงเรียนเนี่ยนะครับก็เริ่มจะมีกิจกรรมในเรื่องของการแข่งขันกีฬาในเรื่องของการที่จะจัดกิจกรรมโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ให้ไปมีส่วนร่วมเยอะๆเลยแต่ต้องคำนึงว่าเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์หรือเปล่า
ครับ
ครับ
อ่าหมายความว่าบางครั้งเนี่ยการไปร่วมกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันขัดต่อหลักคำสอนอิสลามใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงดังนั้นหากว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์เลยนะครับหรือถ้ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราไปทำญิฮาดได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแต่พี่คนคิดว่าตอนนี้เราคงอ่อนแอกันมากนะครับก็ต้องไปฟิตร่างกายของเรานะครับให้สุขภาพของเรามีความแข็งแรง
อืม ครับ
ครับ และความรู้ด้วยครับ
แล้วก็เสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์แบบเต็มที่เลยเรื่องของความรู้ด้วยนะครับประการต่อมาคือเรื่องของเวลาว่างจริงๆแล้วตอนนี้นะครับพี่กูจริงพี่ม้าพี่ลิงกิตครับเรามีเวลาว่างกันเยอะมากเลยเราไปเรียนกี่โมงถึงกี่โมงอ่านะครับบางคนไปเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมครับ
เลิกสองโมง
ครับ
เลิกเรียนก็ประมาณสองโมงนะครับหรือว่าสามโมงเย็นเนี่ยนะครับเวลาว่างที่เหลือยังเยอะเลยนะครับให้เรานั้นใช้เวลาว่างในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับเราคือการไปเรียนอัลกุรอานเพิ่มอ่าพี่โคดีเห็น
ครับ
อืม
ว่าพี่กูจริงพี่ลิงกิตพี่มาร์ทครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ได้ไปเรียนเขาเรียกว่าฟัดดูอีนหรือ
ครับ
โรงเรียนตาดีกาเนี่ยนะครับตามสถานที่ที่มีการจัดการสอนต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแต่
ใช่
ครับ
น้องๆบางคนเนี่ยไม่ได้ไปเรียนครับ
ครับ อ้าว
ไปเล่นครับ เอาสโลงพาดคอไปเลยนะครับสโลงพาดคอไปคือสโลงเนี่ยเขาไว้ใส่ในการปกปิดเอาร้อใช่ไหมครับเขาพาดคอไปเลยครับ
ออกกำลังกายเหรอครับ ครับ
อ้าว
อ๋อ
กางเกงขาสั้นมันก็เปิดเอาล้ออย่างนี้เด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าอันนั้นมันมันมันผ่านมาแล้วในอดีตนะครับตอนสมัยสมัยพี่บุคอรีเองนะครับหรือว่าสมัยพี่ก่อนๆเนี่ยนะก็จะแต่งตัวกันอย่างนั้นแหละครับเพราะไม่มีความรู้ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามุสลิมต้องแต่งกายยังไงคือการปกปิดเอาล้อ
อื ม ครับ ใส่กางเกงขายาว
อ่าใส่กางเกงขายาวใส่สโรงให้มันปกปิดระหว่างสะดือถึงหัวเข่าสำหรับผู้ชายส่วนมุสลิมะเนี่ยก็ต้องคุมฮิญาบให้เรียบร้อยนะครับสมัย
ครับ
ครับ
ก่อนมุสลิมะก็จะเป็นไงครับถือตะละกงไปครับ
ครับ
ถือฮิญาบถือตะละกงไปแต่ไม่ได้คุม
อืม
ครับ
อ่านะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้เราเป็นเด็กที่มีคุณภาพแล้วนะครับเราเป็นบุคคลที่จะเป็นเบ่าตัวน้อยที่ดีของอัลลอฮ์นะครับก็ต้องพยายามที่จะให้สุขภาพของเราเวลาว่างของเราที่อัลลอฮ์ได้ให้เป็นความโปรดปรานเนี่ยนะครับมันเกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดอ่านะครับด้วยกับการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละจากที่พี่กูจริงแนะนำนะครับเรื่องของการใช้ชาบาบใช้เวลาว่างใช้อายุขัยใช้ความรู้ของเราเนี่ยรวมถึงทรัพย์สินด้วยใช่ไหมครับพี่กูจริง
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ่าทรัพย์สินของเราด้วยใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่เป็นบุคคลที่ละเลยปล่อยปละนะครับในเรื่องของเนียมาตานนะครับในเรื่องของความโปรดปรานสองประการอัสเซียฮะวัลฟารอกสุขภาพที่ดีและเวลาว่างถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับพี่กูจริงพี่มาร์ทครับ
น้ำตาล
ครับ
และพี่ลิงกิตครับหากว่าเราเนี่ยไม่สบายในวันหนึ่ง
อืม
โดยที่ช่วงเวลาที่เราสบายดีอยู่ไม่เคยทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เลยแล้วช่วงที่เราไม่สบายจะทำหรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ทำเลยนะครับ
อ่าถูกต้องเลยนะครับก็คงจะไม่ทำเลยแม้กระทั่งจะมีสุขภาพที่ดีหรือสุขภาพที่แย่เนี่ยเราก็ต่างที่จะไม่ทำอิบาดะห์ต่อเราทั้งสิ้นเลยดังนั้นหากว่าเราเป็นบุคคลที่ทำอิบาดะห์ในขณะที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับและมีเวลาว่างนะครับช่วงที่เราไม่มีเวลาว่างและช่วงที่เรานั้นมีสุขภาพที่อาจจะแย่หน่อยเราก็จะเป็นคนที่มีความเคยชินกับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับหากว่าเราได้ดูคลิปวิดีโอที่เอ่อ White Channel ได้เปิดมาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นคลิปอาดานเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเลยว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยก็ละหมาดได้
อ๋อ
อ๋อใช่ครับ
เหมือนกัน
ลุงจริงก็เห็นครับ
อ่านะครับพี่โคดีเห็นแล้วรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตผู้ศรัทธาต้องอย่างนี้แหละครับจะเตะบอลอยู่เด็กๆเห็นไหมครับ
ครับ
ครับ
เราเล่นกีฬาอะไรกันอยู่ดูเหมือนจะไม่ว่างใช่ไหมครับแต่ถึงเวลาอาซานแล้วเป็นไง ก็ต้องไปละหมาดอ่านะ
ครับ
ครับ
ครับต้องต้องเสียสละในการที่จะมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยนะครับดังนั้นคนที่ทำอิบาดะห์ช่วงที่ตัวเองนั้นมีสุขภาพที่ดีและมีเวลาว่างช่วงที่เขาไม่ว่างและเขามีสุขภาพที่แย่เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่เขาเรียกไม่ขาดในเรื่องของการทำอิบาดะห์นั่งอยู่บนรถไฟยังละหมาดได้เลย
ครับ ครับผม
ครับ
อ่านะครับหรือจะไปทางเรือหรือจะไปทางไหนเนี่ยพี่โคลีคิดว่าอิบาดะห์ของเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขาดได้เลยพี่กูจริงพี่หิมะพี่อังกฤษครับทราบหรือเปล่าว่าแม้กระทั่งในสงครามเนี่ย
ครับ
ที่มีการญิฮาดกันตั้งแต่สมัยท่านนบีนะครับยังมีการละหมาดและเน้นให้ละหมาดเป็นญะมาอะห์ด้วย
อืม
ครับ
ครับ
คือละหมาดลำพังก็ดูเหมือนยากแล้วใช่ไหมครับต่างคนต้องต่างสู้รบกันเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้เน้นแค่การละหมาดเดียวละหมาดให้เป็นญะมาอะห์ด้วยแสดงว่า
ครับ
อืม
มีความสำคัญอย่างมากมายเลยนะครับแต่ถ้าหากว่ากำลังอยู่ในสมรภูมิเนี่ยนะครับบทบัญญัติในเรื่องของการละหมาดก็จะแตกต่างกันไปจากเดิมที่อาจจะต้องมายืนในซอฟใช่ไหมครับ
ครับ
มีการเริ่มด้วยกับการตักบิรและการให้สลามเนี่ยวิธีการก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราทุกคนเลยนะครับว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีหรือสุขภาพที่ไม่ดีจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างเนี่ยนะครับหากว่าเราเป็นคนที่มีหัวใจผูกพันกับอัลลอฮ์เนี่ยพี่บุคคลคิดว่ายังไงเราก็จะต้องเสียสละในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้ได้อ่าพี่กูจริงพี่ลิงกิตพี่หิมัสครับเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยนะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนโรงเรียนที่เป็นมุสลิม
ครับ
พี่พี่กูจริงพี่ลิงกิตพี่หิมัสแนะนำยังไงดีสำหรับการทำอิบาดะห์ของน้องๆอะครับ
อืม
อืม
ก็
ทำไม
ใกล้จะ
ทำ
เหรอครับทำไม่ได้เหรอครับ
หมดเวลาแล้ว
ทำในห้องเรียนน่ะ
อ่าเพราะว่าน้องๆบางคนบอกว่าเข้าใจว่าเอ๊ะเราก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าเราไม่ว่าง
อื
อืมน้องๆเข้าใจอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ม ครับ
เราก็สามารถที่จะสละเวลาบางช่วงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงการเรียนในโรงเรียนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาก็จะมีเวลาพักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เวลาพักของเราเนี่ยนะครับหากว่าเราอาจจะไม่ได้มาบอกคุณคุณครูโดยตรงหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยกับความเขินอายของเราเราก็สามารถละหมาดลำพังได้
ก็พอดีเลยนะครับ
ใช
ใช่ครับ
แต่ถ้าหาก่ว่าดูแล้วเอ๊ะอยากจะบอกคุณครูจะได้มีการจัดเตรียมสถานที่ให้เนี่ยพี่บุคลีคิดว่าก็น่าจะเป็นการดีนะครับคงจะ
ใช่ครับ
อืม
ดีไม่ใช่น้อยเลยครับหากว่าเด็กๆที่ดูรายการเบาตัวน้อยนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยให้ลูกของเรานั้นมีความผูกพันกับอิสลามเนี่ยตั้งแต่เขาเนี่ยยังไม่บรรลุศาสนาภาวะเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีความผูกพันกับอิสลามด้วย
ครับ
ครับ
เรื่องของการใส่ฮิญาบนะครับแต่งกายให้มันถูกต้องตามหลักการอิสลามเนี่ยไปโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลเดี๋ยวนี้เขาก็อนุญาตกันแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ประถมเนี่ยนะครับจนกระทั่งเกิดความเคยชินเนี่ยพอขึ้นมัธยมหรือว่าอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับพี่กูจริง พี่หิมะพี่ลิงกิตครับเออเด็กคนที่เคยเป็นเด็กเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมากเลย
ครับ
อ่าดังนั้นวันนี้เราจะต้องช่วยกันแล้วล่ะครับพี่กูจิงพี่ม้าพี่ลิงกิตครับในการที่จะทำให้เบ่าตัวน้อยของเราในวันนี้นะครับได้เติบโตเป็นเบ่าตัวใหญ่ในอนาคตที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่รายการเบ่าตัวน้อยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมของเราได้ด้วยพี่กูจิงครับ
ครับ ครับ อืม
ครับ
อ่าในวันนี้นะครับพี่กูจิงจริงๆแล้วอยากจะนำบรรยากาศบางอย่างมาฝากกับน้องๆด้วยนะครับแต่เตรียมมาไม่ทันจริงๆ
ครับ
อ๋อ
ชะลอครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปเนี่ยนะครับอาจจะมีภาพบรรยากาศบางส่วนบางตอนนะครับที่คัดสรรมาจากน้องๆอ่านะครับคัดสรรมาจากน้องๆที่เออได้
บรรยากาศ
ติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยนะครับแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอเนี่ยมาทางรายการของเราด้วยนะครับเราก็จะพยายามมานำเสนออย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้พี่กุจิงพี่ม้าพี่ลิงกิตครับมาถึง
อืม
ครับ
ช่วงท้ายของรายการเบ่าตัวน้อยแล้วน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบ่าตัวน้อยครับแจ้งให้ทราบครับว่าวันนี้รายการเบ่าตัวน้อยกลับมาเป็นรายการสดแล้วนะครับและ
อ่
ครับ
ก็อยู่ในช่วงเวลาเดิมตั้งแต่
า
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณนะครับ
ห้านาที
ครับ
ก็น้องๆอย่าลืมติดตามรับชมกันและก็บอกต่อกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเรานั้นได้มีรายการเบ่าตัวน้อยมาในช่วงเวลานี้แล้วนะครับน้องๆที่อยากจะโทรมามีส่วนร่วมนะครับหรือน้องๆที่อยากจะส่งคลิปวิดีโอนะครับมาทางรายการของเราในช่วง
ครับ
ครับ
เยาวชนแห่งสัจธรรม
เยาวชนเหรอครับ
ครับ
เยาวชนครับ
คลิปอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นคลิปที่ฮาลาลันตอยีบันนะครับคลิปที่ดีและมีประโยชน์
โอเคครับ
อ่าเป็นการอ่านอัลกุรอานนะ
อืม
ได้ครับ
ครับพี่กูจริงจะบอกเด็กๆที่บ้านให้ส่งมาก็ได้นะครับเป็นคลิปวิดีโออ่าน
ครับ
อืม
ซูเราะห์ต่างๆในอัลกุรอานนะครับเป็นการอ่านดูอาหรืออะไรก็ตามนะครับก็สามารถส่งมาได้ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะครับ Facebook เบ่าตัวน้อยนะครับก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาหรือจะโทรมีส่วนร่วมในรายการเนี่ยนะครับก็โทรมาได้เลย ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า และก็กดหนึ่งนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับรายการเบ่าตัวน้อยหมดเวลาลง
ครับ
อืม
แล้วพี่กุจิงพี่มาร์ทพี่ลิงกิต
ครับ
ครับ
และพี่บุคลีคงจะต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนชาลอครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์เนี่ยมักจะหลงลืมหรือว่ามนุษย์เนี่ยไม่ค่อยใส่ใจนะครับและมันก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับพวกเราทั้งสิ้นเลยครับสำหรับวันนี้รายการเบ่าตัวน้อยบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับมาพบกันได้ใหม่
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้บอกลาพร้อมๆกันเลยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัส
ครับ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the world, the air we breathe, and the salt of the earth.